โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีนะผมวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะผมก็สำหรับวันนี้พี่ก็อยู่ในเว็บ ดี ไอ ดี Store Shop นะครับทุกคนสำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากได้ ไอ ดี นะครับในงบหลักสิบนะผมวันนี้พาทุกคนมาอยู่กับเว็บนี้นะทุกคนก็ก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราต้องสมัครกันก่อนนะทุกคนก็สำหรับวิธีการสมัครก็ง่ายๆนะเดี๋ยวพี่จะมาสอนนะทุกคนแล้วก็ใครอยากได้โค้ดนะผมเดี๋ยววันนี้พี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะทุกคนโอเคก่อนอื่นนะผมเดี๋ยวเราต้องสมัครกับผมนะครับทุกคน โอเคทางด้านบนจะเป็น user นะผมบรรทัดที่สองจะเป็นรหัสผ่านบรรทัดที่สามก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปได้เลยครับผม พอกดสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยนะผมโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้นะผมก็คือเติมเงินครบสองเก้าเก้าจะได้เครดิตคูณสองนะทุกคนก็คือเติมสามร้อยก็ได้หกร้อยนะทุกคนเติมห้าร้อยก็ได้หนึ่งพันนะครับผมประมาณนั้นนะครับทุกคนโอเคผมก็นี่ครับผมก็จะมีหัวข้าว ไอ ดี หมวก F นะผม ไอ ดี โคตรรวยนะครับแล้วก็ ปืน up level นะทุกคนแล้วก็จะมีหมัดเทพแล้วก็หัวขาวด้วยนะผมก็ชอบ ไอ ดี ไหนก็จับ ไอ ดี นั้นเลยทุกคน แล้วก็สำหรับวิธีการสมัครอ่ะ ไม่ใช่ดิ สำหรับวิธีการเติมเว็บนี้นะผมก็จะเป็นการเติมแบบสองหัวนะทุกคนก็ตอนนี้สองไอ คลิปตรงนี้มันดูไม่ได้นะทุกคนแล้วก็ คือน้องๆก็ไปดูดูใน YouTube ได้นะทุกคนแต่ว่าพี่คิดว่าน้องๆน่าจะทำเป็นแล้วนะทุกคนก็คือเอาลิงก์สองหัวมาใส่ตรงนี้นะทุกคนแล้วก็ตรวจสอบการทำรายการให้เสร็จนะผมแค่นั้นง่ายๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็นี่ครับผมวิธีการเติมโค้ดนะผมเว็บนี้ก็ง่ายๆเลยนะวิธีเติมโค้ดนะผมแล้วก็เดี๋ยวใส่โค้ดพร้อมๆกันเลยนะทุกคน นี่ฮะ แล้วก็ตรวจสอบของผมนี่ฮะ ทุกคนพี่ได้หนึ่งร้อยนะทุกคนใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคนนะนี่ครับผมได้หนึ่งร้อยจริงๆนะทุกคนแล้วก็นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูนะว่าจะเอา ไอ ดี แบบไหนดีนะครับผมก็จะมี ไอ ดี หัวข้าว ไอ ดี หมวก F นะครับผมก็ ไอ ดี หัวขาวนะครับผมหรือปืน up level นะครับผมก็มีหมดเลยนะทุกคน นี่ฮะก็มีหมดเลยนะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้พี่มาเอาเป็น ไอ ดี หัวขาวแล้วกันนะทุกคน นี่ฮะ จัดเลยดีกว่าครับทุกคน ใช่ครับนี่ครับผมพี่ได้มาแล้วครับสำหรับ ไอ ดี หัวขาวนะทุกคนก็ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี เชื่อมเฟซนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับทุกคนว่ามันมีอะไรบ้างครับผม ไปดูนะครับผม ทุกคนก็ตอนนี้ผมก็อยู่ใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ก็ เป็น ไอ ดี นี้เลยครับทุกคน มีหัวขาวนะครับผมมีผ้าปิดปากเป็นผ้าปิดปากของแร็กนาร็อกนะครับทุกคน นี่ฮะ ชุดนี้ไอ ไอ ดี นี้มีแร็กนาร็อกด้วยนะผมแล้วก็จะมีหัวขาวนะครับผมแล้วก็จะมีเสื้อนักแข่งครับผมกางเกงเลดไลท์ครับ มีปืน up level หนึ่งกระบอกนะครับทุกคน หมัดไฟนะครับผม ไอ ดี นี้นะ นี่อย่างตึงนะทุกคน แล้วก็จะมีท่าอะไรอย่าง Skibidi อ่ะทุกคนเพิ่งมาใหม่นะทุกคนก็ ก็ตึงอ่ะทุกคนสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้ ไอ ดี แบบนี้ผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะทุกคน ก็ลองไปส่งมาดูนะทุกคนโคตรตึงนะทุกคนเลยดิ คือแบบขนาดเนี้ยตึงจริงนะทุกคนโอเคผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมขอตัวไปก่อนละกันนะทุกคน